เอาละนะฮะตอนนี้ป้าแจ๋นก็อยู่กับคุณครูผู้ฝึกสอนนะฮะในการขี่ม้าแล้วเดี๋ยวให้คุณครูเขาแนะนำตัวก่อนเลยละกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ผมชื่อศิระนะครับนามสกุลศรีเสพนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าพี่จิ๊บนะครับ
ครับ
ครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สนามสอนขี่ม้าที่ชื่อว่า Rodeo Horse Riding นะครับผม อยู่ในซอยสุคนสวัสดิ์สิบเก้านะครับ ใกล้ๆแยกเกษตรครับ ใกล้ใกล้ใจกลางกรุงเทพนี่เองนะครับผม
ครับผม เดี๋ยวถามพี่จิ๊บก่อนเลยละกันว่าการขี่ม้าเนี่ยอันดับต้นๆมันยากไหมครับพี่
การขี่ม้านี่บอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่าย แต่ว่าก็ไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับใครที่มีความตั้งใจจริง ๆ นะครับผม การขี่ม้าเนี่ยประมาณสัก สิบชั่วโมงแรกเนี่ยก็น่าจะพอพอเห็นหน้าเห็นหลังว่าเออ
พอจะไหวไหม
จะเป็นไม่เป็นจะไหวไม่ไหว แล้วก็จะไปต่อไหมหรือว่าจะ หรือว่าเลิกไปเลยเลยก็คือว่าต้องดูสักสิบชั่วโมง
งั้นเออสำหรับใครที่จะมาลองขี่ม้าก่อนอื่นเลยต้องเตรียมตัวไงบ้างครับพี่จิ๊บ
ครับก็เรื่องของการแต่งกายนะครับ การแต่งกายก็คือว่าเราจะเน้นให้ลูกค้าที่มาขี่ม้าเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์อะไรที่เป็นพิเศษมานะคือใช้อุปกรณ์เท่าที่มีอยู่ แล้วก็แส้นะครับแส้ที่ไว้ตีม้าเนี่ยคือมายืมของเราก็ได้ หรือว่าหมวกนะถ้าไม่มีก็มายืมเราเราก็ได้นะครับผมครับก็คือไม่อยากให้ทางลูกค้าต้องไปลงทุนอะไรมากมายเพราะอุปกรณ์ขี่ม้าราคาค่อนข้างจะแพงนะครับเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้หาซื้อได้ทั่วไป
ครับแล้วส่วนใหญ่คนที่มาที่ที่เนี่ยฮะก็จะเป็นผู้ชายผู้หญิงมากกว่ากัน
ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่นะครับจะเป็น ผู้ชายผู้หญิงพอๆกันนะครับในในในวัยเด็กๆนะครับจะเป็นผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับแต่ว่าพอกระเถิบขึ้นมาอายุสักประมาณสัก ยี่สิบนะครับที่ขึ้นไปเนี่ยจะ
เอาละครับพี่จิ๊บเรามาเจอม้าตัวแรกนะฮะเจ้านี่ชื่ออะไรเอ่ยครับพี่
ตัวนี้ชื่อก้าวแรกครับผมเป็นม้าตัวแรกของเราครับตามชื่อของเขานะครับตัวนี้อายุประมาณแปดปีนะครับตัวนี้เป็นม้าลูกผสมระหว่างม้าม้าม้าไทยแล้วก็ม้าแข่งนะครับผมก็จะได้ความสูงนะครับ
อ๋อ ก้าวแรกนะฮะ
ครับตัวนี้ชื่อก้าวแรกครับอายุประมาณ เจ็ดแปด ปีครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับเป็นลูกม้านะครับชื่อมารวยนะครับตัวนี้อายุห้าปีห้าเดือนนะห้าเดือนนะครับแม่เขาเนี่ยอยู่คอกฝั่งตรงกันข้ามนะครับชื่อสุขใจนะครับพ่อม้าเขาเนี่ยนะครับเป็นพ่อม้านำเข้าจากอเมริกานะครับพ่อเขาชื่อโกโนเบิลนะครับเขาจะได้ความสีสันนะครับที่เป็น
มารวยนะฮะ
ม้า paint นะครับก็คือม้าที่มีลวดลายนะครับ
มาถึงตัวต่อไปนี่ท่าทางจะเป็นม้าสายพันธุ์ไทยใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นม้าไทยครับตัวนี้ชื่อถุงเงิน
ถุงเงิน
นะครับถุงเงินนะครับม้าไทยนะครับจะเป็นม้าที่มีขนาดเล็กนะครับเขาจะมีความคล่องตัวสูงนะครับนี่ก็จะผู้ขี่อาจจะต้องมีความ เหนียวแน่นนิดนึงเพราะว่าเขาจะคล่องตัวเขาจะวอกแวก ได้ง่ายนะครับ
แต่ว่าสามารถรับน้ำหนักคนตัวใหญ่ได้
ได้ครับผมรับได้แปดสิบแปดสิบห้ากิโลกรัมสบายๆครับ ตัวต่อมาครับ
อันนี้ถ้าผมเอาเดาลองเดาดูเป็นลูกผสมนะครับ
ครับเป็นลูกผสมครับเป็นลูกผสมมีเชื้อไทยแล้วก็มีเชื้อ quarter นะครับ
ครับ
นะครับ ก็ตัวนี้ชื่อชิวชิวนะครับชื่อชิวชิวอายุ ประมาณแปดปีนะครับ
พี่จิมครับสำหรับการเดินเข้าหาม้าเนี่ยต้องเข้าทางไหนไม่ให้โดนเขาเตะเอานะฮะ
ครับม้าที่ม้าที่เตะก็คือการที่เขาใช้ขาหลังนะครับเพราะนั่นคือก็ระวังก็คืออย่าเดินเข้าไปหาม้าทางด้านหลังนะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นคนเนี่ยเขาจะ
ถึงแม้จะเชื่องแล้วป่ะครับ
ใช่ครับบางทีเขาเขาอาจจะระแวงระแวงภัยนะครับ ว่าเขาเขาไม่รู้ว่าอะไรที่เข้ามาข้างหลังเขาอาจต้องมีการส่งเสียงนะครับ ส่งเสียงบอกเขาว่าเออ นี่อันนี้คือคือเรานะ เรามาดีนะอาจจะผิวปากเรียกหรือว่าเรียกชื่อเขาให้เขารู้ว่าเราเป็นคนนะ เราไม่ใช่เราไม่ใช่ม้าด้วยกันหรือเราไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องระแวงนะครับ ต้องระวังนะครับเขาจะได้ไม่เตะเรา
ครับ
นะครับ
และสำหรับเกือกม้าครับพี่จิ๊บความจำเป็นในการที่จะต้องใส่เพื่ออะไร
ครับ ก็เหมือนคนนะครับ ถ้าคนไม่ได้ใส่รองเท้านะครับบางทีไปเหยียบย่ำหินนะครับ ไปเดินในหินในในที่มันมีอะไรที่มันอาจจะตำเท้าเขาได้เขาก็อาจจะเกิดการเจ็บนะครับ ก็คือเราก็จะใส่เกือกเอาไว้นะครับ
แต่พอใส่แล้วเขาก็จะสบายขึ้น
นะครับ ครับใส่แล้วเขาก็จะเดินสบายขึ้นครับเหยียบอะไรก็ไม่เจ็บครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับในกีฬาขี่ม้านะครับ หรือว่าใครที่อาจจะยังไม่เคยลองนะครับ ลองมาดูสักครั้งหนึ่งในในในชีวิตนี้นะครับ ลองมาขี่ม้าดูนะครับ อยากให้คนที่ยังไม่เคยลองนะครับ หรือคนที่ ยังไม่เคยสัมผัสเข้ามาสัมผัสกันนะครับ ที่นี่นะครับ Rodeo Horse Riding นะครับซอยสุคนสวัสดิ์สิบเก้านะครับใกล้ๆแยกเกษตรนะครับอยู่ใกล้ถนนเกษตรนวมินทร์นี่เองนะครับผมก็ผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามนะครับที่ผมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ นะครับชื่อศิระนะครับ หรือคลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โรดิโอฮอร์สไรดิ้ง ดอท คอม ตรงตัวนะครับ หรือว่าอีเมลมาที่ rodeohorseriding at gmail dot com นะครับเรามี Facebook ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โรดิโอฮอร์สไรดิ้ง นะครับผมเข้าไปพบกันได้นะครับสำหรับเว็บไซต์ที่แจ้งไปนะครับ
ครับขอบคุณพี่จิ๊บมากครับ